สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดูกิมจูที่ปลูกไว้นะครับ โซนนี้ก็ทยอยปลูกนะครับ สลับกับต้นมะม่วงนะครับ เป็นพืชรองนะฮะมะม่วงจะเป็นพืชหลักนะครับ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วนะฮะ ปลูกไปก็ประมาณ 8 เดือนแล้วครับเนี่ยโอ้โหดอก ติดดอกเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ต้องอันนี้ผมเด็ดออกไปหลายชุดแล้วนะครับ แต่ชุดนี้ก็ต้องมาคอยคัดนะครับ เด็ดดอกทิ้งนะครับ บางที มันเกิดอยู่ที่ปลาย อย่างเงี้ยมันจะรับน้ำหนักกิ่งมันจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ ก็ ให้เหลือติดต้นไว้ ต้นละ 2-3 ลูกพอนะครับ ตอนนี้ ออกดอกทุกต้นเลยครับ ก็ไม่เกิน 3-4 เดือนนะครับ ก็จะมีกิมจูอีกล็อตนึง ให้เราทานนะครับ อันนี้ ประมาณ 8 เดือนแล้ว ก็โตดีเป็นบางต้น บางต้นก็ไม่โต <laughs> ต้นที่อยู่สาย น้ำก็จะได้รับน้ำดีนะฮะก็โตต้นที่อยู่ปลายน้ำก็ตายแห้งๆเหี่ยวตาย เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ